เล่นเล่นกันยังเนี่ย
อือฮึ อยู่ในห้องละมาเด้อ
กำลังเขียว
มันมีผีไหม มันเป็น creature อะแบบกระสือเอยอะไรเอยอุ้ยอุ้ยอุ้ย
อย่าเรียกว่ากระสือหยาบคาย
ให้เรียกว่า
ผู้ฝักใฝ่แค่ไส้และพุง
เกมดีเกมดี
เมื่อวานทำคอนเทนต์ไปดูโรงงานโดนไฟไหม้มา คุณถาปณีโดนผีงาบ
วันนี้ใครจะเป็นพิธีกรฮะ
บักโอ๊ตเลย
ไว้
จริงใหม่เฉย เอาไม้ไป
หวังว่าคงไม่เจออะไรประหลาดประหลาดเหมือนคราวที่แล้ว
ปีนี้ที่ไหนคะ
ฮัลโหล
เออได้แล้วได้แล้วมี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 แล้ว
อะไรอะแมงมุมเหรอ
สวัสดีค่ะ
เฮียเตรียมทายเตรียมทาย
ไม่น่าเชื่อนะคะคุณกิตติคะและนี่คือแมงมุมวาย
อุ้ย
ก็อะไร ยิงเลย
อย่าอย่าเข้ามาอย่าเข้า
ขัดเหรอขัดขัดแมงมุมขัดแมงมุมหน่อย
อย่าเข้ามา
เออเออเออนั่นแหละเออกินกินแล้วข้าวแล้วเออ
เรียบร้อย
นี่แหละกิน
นี่แน่ช็อตไปดึงออก
เหนียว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 
อ้าวแมงมุมหายไปเลย
อุ้ยอุ้ยเอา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 ออกไม่ได้ อุ้ยออกไม่ได้
ติด
เดี๋ยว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 เอ้ย
หมุนหมุนหมุน
อึด
หมุน
อ่ะปนีตอนนี้เป็นไงบ้างคะอ่ะเหนียวเหนียวค่ะ
เดินออกมาไม่ได้หรอ
รายงานเหตุการณ์ด้วยค่ะ
เหนียวสุดอะไรสุด
ไม่น่าเชื่อนะคะจากผู้ท่องเที่ยวสู่ผู้ประสบภัยเร็วๆนี้ค่ะ
ใครมีกอดบ้างกอดหน่อย
มีกอด
ไหน มามากอด
กอด
อุ้ย
กอด โอ๊ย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  จากผู้ท่องเที่ยวสู่ผู้ประสบภัยเร็วๆนี้ค่ะเร็วๆนี้ค่ะ
ได้ได้
ตากล้องกูขิดซะละ ตากล้องอย่าอู้ค่ะตากล้อง
โอเค เอ้ย
ชิดไปช็อตมันได้ปะ
ชิดชิด
ช็อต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 
โอ้โหช็อตช็อตช็อตกระเด็น
กล้องถ่ายคลิปด้วยค่ะตากล้อง
กล้องอยู่ตรงนู้น
กล้องไม่ได้อยู่ที่เขากล้องไม่ได้อยู่ที่เขาอุ้ยอุ้ยมันมามันมา
ดีดีดีเดี๋ยวจูงอยู่เดี๋ยวจูงรอบเสาอยู่
มันมามันมา
เดี๋ยวจูงรอบเสาอยู่
ไอ้มินิชุบ
ใครก็ได้ถ่ายเร็วเขาเขาวนจุกรอบไปนี่อยู่ อึด
มาแล้วมาแล้ว
อึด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  เร็วเร็ว
พิธีกรค่ะพิธีกรทำงานค่ะพิธีกร
ไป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 
เริ่มต้นเปิดข่าวแล้วนะ
เฮ้ย
อะไรวะ
เฮ้ย เฮ้ย เร็ว
อ้าวมันไม่เอาแล้วอ่ะ
ช่างแม่ง
ลูกลูกกระสุนหมดเหรอ
ดีแล้ว ไปเถอะ
อย่าเข้ามา
ไอตัวนั้นเดินกลับมา ไอตัวนั้นเดินไป
อย่าอย่าเข้ามาดันไว้ดันไว้ ดันไว้
ดันได้เฉยเลย เอาไม้บูมดันโอ้ พี่น็อต
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตรงนี้ไม่มีที่แอบเด้อ ตรงนี้ไม่มีที่แอบนะจ๊ะ
อย่านะคะ
โอ้โอ้โหโอ้ยโอ้ย
โอ้โห กูนึกว่าหยุดกูนึกว่าสงครามกลางเมือง
จุก จุก
เอามีคนตุย
พี่โอ๊ตชุบหน่อย
อย่าเพิ่งตายหมดอย่าเพิ่งตายหมด
อุ้ยไม่ได้ เอ้ย
หลบก่อนหลบก่อนชุบ
ไปชุบไปชุบเร็วไปชุบเร็ว
อยู่ไหนอยู่ไหนที่
ล่ออยู่ล่ออยู่
อยู่ตรง
อุ้ย
ไม่ได้แล้ว
ศพเขา
โอ้โอ้
โอ้โหเรียบร้อย
เรียบร้อยแตกค่ะ
โอ๊ต โอ๊ตเก็บกล้องวิ่งขึ้นยานไปเลย
เก็บกล้องอยู่ที่ใคร
กล้องอยู่อีกไฟฟ้า
กล้องอยู่
อยู่ที่ศพ
ฟ้ากระพริบวิบวิบอยู่นั่นน่ะระวังนะมันมันอยู่ตรงมันน่ะ
พื้นนะ ตรงมันเลยอะ
เอ๊ะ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 เฮ้ยย่องได้ปะวะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันทำอะไรเอะมันทำอะไรเอะมันทำอะไรเอะ
โดนผีปี้โดนอีหุ่นปี้งงชุบหน่อยชุบหน่อยชุบหน่อยเออ
ชุบก่อนเหรอ
เดินมาเดินมาชุบเดินมาชุบ
ไหนวะที่ชุบ
เอาที่ชุบก่อนชุบเออที่ชุบกด
จีครั้งสุดท้ายปับ
อ่ะโอเค
เก็บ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 
เก็บเก็บของขึ้นยานเก็บของขึ้นยาน
ระเบิดระเบิดลูกระเบิดหลัง
อุ้ยเหี้ย
ระเบิดมา
เฮ้ยอะไรอ่ะ
โอ้โหเรียบร้อย
โอ๊ต ไม่ต้องห่วงเรา วิ่งขึ้นยานไปเลย
พี่โอ๊ตเก็บของ
อ้าว
ที่เหลือยังซื้อใหม่ได้อยู่
กด ขึ้นดิ อ้าว
อ้าว ปิดไม่ได้ทำไมปิดไม่ได้
เอาทำไมอ่ะ
close the door ไม่ได้อ้าวทำไมอ่ะ
เอาติดอะไรอ่ะ ติดประตูมีของอะไรติดประตูปะ
อ้าว
เอา
อ้าว
ชิบหายแล้วอะไรอ่ะ
อ๋อประตูบั๊ก
อ๋อคือมันกดได้ใช่ไหม
โอ้โห
เออ
พร้อมหรือยังครับ
เก้าหมื่นวิว
อินเสิร์ตบับ
อมค่ะ
อะไรอ่ะ โอ้ อย่าดัด
ช็อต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 
ดูเอาไม้เจจีแมงมุม
ปัก ไง
ใครยิงวะเนี่ย อ๋อกล้องมันตัดเลยเหรอ
ใช่
มีสวายเสก
ไปแล้วผีไปแล้ว ลูกกระสุนหมดเหรอโอ้
ใครมันบอก
โหพูดใส่ไหม
ใครมันบอก can you pet it วะ
เดี๋ยวเมื่อกี้ใครอ่ะใครเอาไม้บูไปจีอ่ะ
นอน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 
งั้นแสดงว่าวันสุดท้ายนี่เราทำอะไรก็ได้เหรอนิดๆหน่อยๆก็พอใช่ไหม
เย่ผ่าน
แต่อย่าตายก็ดีของหายอะ
เออว่ะ ก็ก่อนจะตายแล้วก็ของมาวางไว้ที่ยานสิ
ตกใส่หัวเฉย
อืม
ๆเอาไงเอาเปล่าช็อกสติ๊ก
เอาเอาเอา
เพื่อ
เอาใช่ไหม
ขี่ขี่คอกัน
เอาเอา
ดูดีๆนะอุปกรณ์อะไรอะที่แบบมันต้องใช้แบตอะ
นี่พี่แนทเอานี่ไปเล่นนั่นแหละ
เอ็มร้อยหรือเปล่า
เฮ้ยแล้วกล้องชาร์จยังอ่ะอ๋อชาร์จแล้ว
กล้องไม่ต้องชาร์จมันชาร์จให้
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยชึบเฮ้ยชึบเฮ้ยชึบ เออ
โอ้ยไม่มีคน มีคนใช้ผมเลย
โอ้
เอา ช่วงนี้ร้อนเงินนิดนึงนะเด้อ
ร้อนทุกช่วงอะไม่ต้องช่วงนี้หรอก
เฮ้ยทำไมมันดูรกร้างจังเลยอะ
เออ
เฮ้ยฝั่งหนูอะไรอะอ่าเป็นตะข่ายอ๋อด้านหลัง
ไหน อ๋อ
อ๋อนี่คือสุดละ
มันจะมีอยู่ผู้หนึ่งกระโดดลงมาแล้ว ตับ เดี๋ยวเลือดก็ลดอ่ะ
คุณผู้ชมคะ
ไม่โหลด
เฮ้ย
อุ้ย เสียงชนอะไร
อุ้ย
ตะกี้วิ่งชนตับเลยอะ
เลเซอร์
ฮะ
ไปทางนู้นดีกว่า ทางนี้เลเซอร์
ปลาดาวปลาดาว
โอเค
ไปแล้วถ่ายมัน
ปึ๊ดอึ๊บ
คุณใช้ยาสีฟันอะไร
ไหน
อึ๊บ
คะ
ปึ๊ดโอ้ what the
สูตรเกลือหรือเปล่าคะ อย่ารู้อย่ารู้เอามาอย่ารู้
ไปพี่ไม่ต้องถ่ายเยอะไปไป
อุ้ยเลเซอร์เลเซอร์
มันคือเสียงมันคือเสียง
เลเซอร์เลเซอร์เลเซอร์
เฮ้ย
เฮ้ย
เสียง
มันคือเสียงอะไรอ่ะ
เสียงแบบเหมือน
เฮ้ย
ปืนปืน
เลเซอร์อยู่ในห้องด้าน
เครื่องยนต์
ปืน
ซ้ายเลเซอร์อยู่ในห้องด้านซ้าย
ไม่หมดไปโอ้
หันหลังไปอะหอยอยู่ตรงนั้นอะ
อย่าอย่าเข้ามาไอ้หนู
ถ่ายหอยยัง
โอ้ยมุดตึ๊บเลยอะมุดตึ๊บเลยเออโอเค สัมภาษณ์ หอยค่ะ
Don't shot me Don't shot me
เป็นยังไงคะ
ช็อตไปเถอะค่ะ
อย่าเดินเข้ามาค่ะ <laughs> อย่านะคะ เดี๋ยวเอาไม้ตีนะคะ
เหลือหกสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์
เขาอยากรู้ตัวที่แบบ เนี่ยอยู่ฝั่งกำตรงข้ามกำแพงเนี่ย
นี่ไงเสียงหอยเนี่ย
เสียงหอยหรือเปล่า
อุ้ยเหี้ย
เหรอ
อืมโอ้โห
อุ้ยตัวอะไรเนี่ยโอ้ย
ไปเถอะ อะไรเยอะแยะ
ถ่ายถ่ายถ่าย
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวสามตัว
เอาโห อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอุ้ย
อุ้ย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 
ทางนี้ทางนี้ทางนี้
อุ้ย อุ้ย
โอ้ย
ไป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 
อุ้ย
ระวังลง
อ๋อ
ไอ้ยะปล่อยเพื่อนกู
ซอยข่อยแน่
ตากล้องถ่ายด้วยนะคะตากล้องอย่าลืมปลาดาว
แล้วกล้องอยู่ไหนวะกล้องกล้องหายกล้องหาย
ทายโยทายโย
ตากล้องอย่าลืมปลาดาวนะคะ
ระวังระวังโดนโดนหนึ่งขา
มาแล้วค่ะมาแล้วค่ะ
เอาไงเอาไงจะหนีไหม
เหลืออีกห้าสิบห้าเหลืออีกห้าสิบห้า
ช็อต ช็อตมันช็อต
ช็อตช็อตช็อตเหรอช็อต ปะเอาไม่โดนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอ้ยช็อตไม่ได้ช็อตไม่ได้
ทำไมเรากูวะ
ช็อตไม่ได้
ตามค่ะตามค่ะ
เอ้า
โอ้ยเดี๋ยวใครไม่ปิด
เอาเพื่อน
ทำไมโดนเพื่อนแทนวะ
อะไรวะเนี่ย กด R ได้นะกด
ที่เรากดคลิกซ้ายปิดด้วย
R ได้นะกด R เซลฟี่ได้กด R เซลฟี่ได้
พี่ เอ้ยพี่ดา
โอ้ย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 
อ่ะอ้าว
โอ้โห
แล้วจะทำไมมันช็อตเพื่อนนะทำไมมันไม่ช็อตอีตัวนั้นน่ะ
ช็อตกูค่ะ
ตายตายตาย
มึงช็อตกูค่ะ เฮ้ยเฮ้ย
ตายแล้วจะตายแล้ว
ขึ้นค่ะขึ้น
เราควรจะทำยังไงดีคะ
อีกสี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ แบตกล้องใช้ได้อีกสี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์
โอ้โคตรเยอะ
ไม่ใช่อ่ะมันไม่ใช่เสียงยี่หอยทากอ่ะอีเสียงเมื่อกี้
มันเป็นเสียงใหญ่มากเลยนะข้างล่างอะ
คนละเสียงกัน แต่ตัวนู้นมันเสียงแหลมกว่า
เสียงแบบเหมือนเครื่องยนต์ขูดอะไรสักอย่างอะ
เสียง feel ไดโนเสาร์ feel นั้นอะ
ก็คล้ายๆเสียงหอยทากอยู่นะจะว่าไปแล้วดันมันตกไปได้ปะ
นี่นะนี่นะเกี่ยวขาไว้เกี่ยวขา
เออ โอ้ยอะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ๊ยโอ๊ยหอยหนีบเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ๊ย
มาหอยนี่ จิ้มจิ้ม
อะไรเนี่ย สปาย
เดี๋ยว ขึ้นไป โอ๊ย
อะไรอ่ะอันนี้คืออะไรสปายเนี่ย
สรุปคือเมื่อกี้จะช็อตอีตัวนั้นน่ะอีตัวงูอ่ะ ไม่โดนวิ่งผ่านเพื่อนปุ๊บเพื่อนล้มแทน
คือกูคือผู้ถูกกระทำอ่ะ
ไหนดูสิ อ่ะอ่ะอ่ะ ได้เวลาหนังกลางแปลงโอ้โห เสียงคนดัง
เกลือหรือเปล่าคะ อย่ารู้
เยรู้ อะไรอ่ะอ๋อหอย ป๊อปเปอร์ อย่านะคะ เดี๋ยวเอาไม้ตี
นะคะ
อะไรวะเนี่ย
คืออะไรวะกล้องกล้องหายกล้องหาย
โคตรโวยวาย
โอ้โหมีคนชอบมีแต่ตัวที่สองหมื่น
โห
คนเดียวสองหมื่นนะ
I I also want my like that <laughs>
แมทนิมกูดเฟน
ไปแล้ว
ดันมันตกไปได้ปะ มานี่ดิ ตี ตี
ไอ้
เออ
โอ้ยหอยนี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ๊ย
เออ
เดี๋ยวคลิปหนึ่งเกือบแสน
เฮ้ย
นี่เรามาถูกทางแล้วปะเนี่ย การบูลลี่นะมันคือ
<laughs>
บูลลี่หอยแล้วได้ดี
ต่อไปเราจะจะเราจะหาหอยเราไม้แย่หอยแล้วนะ
สามแสนเหรอ
สามแสนวิว เกือบสี่แสนวิวเมื่อกี้ก็ได้อยู่มั้ง เราเป็นแบบว่าตอนนี้เราเริ่มไวรัลแล้วไงเราก็จะแบบว่าเฮ้ยเริ่มมีชื่อเสียงแล้ว
เฮ้ย
เฮ้ยเราควรจะทำยังไงดี
ซื้อท่าเต้นไปด้วย
อันนี้อันนี้ไม่เกี่ยวนะเดินมาชนเองนะ
แล้วแล้วเปิดจีไว้ทำไมล่ะครับ
ของอะไรมาแล้วนะ ปับ ไม่ใช่เหรอ <laughs> เอามาทำไมวะ
ชี้
<laughs>
ไปชาร์จด้วยเลยใครมาเล่น
Is two take หนึ่ง
เราควรจะต้องมีชื่อช่องเราปะเนี่ยเราเราไม่มีชื่อช่องมั้งเหรอ
นี่ไงแมดนิมอากาก้า
อึด
เดี๋ยวเดี๋ยว
แมทนะแมทนี้มาปากก้า
เดี๋ยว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  Sleep of Alpaca
ดูปลาดาวก่อนเลยจะดันเนี้ย เกิดบ่อยแล้วกัน
ป้าดาว
เปิดเปิดเปิดรายการก่อนเปล่า
เปิดรายการ <laughs> ไหนไหนใครจะถ่ายอ่ะอ่ะ
เอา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 กระโหลก
เอามามาหน้ากล้องหน้ากล้องกล้องอยู่ไหน
เดี๋ยวเดี๋ยวเอากระโหลกเก็บแป๊บนึงกล้องอยู่กับเขาเอากระโหลกเก็บแป๊บนึง
กล้องหาย
ถาปนี
<laughs>
ไหนมุมไหนมุมไหน
โอเคถาปนี
มามาพี่แนทพี่แนท ยืน
มา
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่พี่
คู่ยืนคู่ยืนคู่
พี่น็อตมาอยู่หน้ากล้องพี่น็อตมาอยู่หน้ากล้อง
อ๋อนี่ไงมีมีมีโต๊ะข่าวด้วย
อ่าอ่าเดี๋ยวนะ
รู้เลยเหรอ
อ่ะ หนึ่งสองสาม
เอ็กทูคัสซีหนึ่ง
อ่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง
เน็ต
Sleep of หอยทากนะคะ ก็แถวนี้นะคะบรรยากาศมันดูไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะเขามี ข่าวลือว่า ไมบูมทำไมมันใหญ่จังเลยคะ
อ๋ออ๋ออ๋อนี่ค่ะไมบูม
อ๋ออ๋อ
ไมบูมค่ะไมบูม
ก็เอ่ออะไรนะคะอันนี้คือไมบูมเหรอคะ
ไมบูมค่ะ
โอเค
จะบอกว่าอัดไปก็คือเกือบสี่สิบเปอร์เซ็นต์แล้วอะ
เปิดซาวแถลงข่าวเออว่านั้นไม่ได้เอาซาวมา เดี๋ยวต้องเอาซาวแถลงข่าวมาด้วยปะเนี่ยเดี๋ยวแป๊บ
นั่นแหละ
เอเอาใหม่เอาใหม่เอาซาวเอาซาว
กำลัง ก็
ไม่มีเลย
ที่เลี้ยวซ้ายไปเป็นยานเนี่ย
อาจจะ ที่จะลงล่างอ่ะ
โอ้ยเหี้ย
อะไร
ไม่รู้อะไรแหละ
อีตัวนั้นอีตัวเดิม
ไอ้นี่นี่นี่ไอ้ตัวจับทุ่ม
อะไรอ่ะ
เฮ้ยมันมาหาเขา
ไปช่วยไปช็อต
ช็อตช็อตช็อตเร็วช็อตช็อตโอ้ยช็อต
วิ่งออกมาวิ่งออกมา
ช็อต
ช็อตได้ถูกคน <laughs> ติดติด
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
ถอยถอยถอย ถอยถอยถอยเฮ้ยช็อตช็อต
ติดตามข่าวได้กับคุณณัฐพงศ์นะคะเดี๋ยวนะ
นี่แน่ อุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยถอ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 ย
โอ้
อ๋อ
โอ้ยใครช็อตเดียวโดนช็อต
เอา ขณะนี้นักข่าวเล่นกันเองแล้วค่ะทุกคนค่ะ
โอ้ยเดี๋ยว เดี๋ยวตายเลย
เทคหนึ่งค่ะ
โอ้โห
บรรยากาศข้างล่างดูไม่ค่อยดีนะคะณตอนนี้นะคะ ออกไปดีกว่า เราขึ้นฝั่งไหนฝั่งนี้โอเค
อุ๊ย
อุ้ย
อ้าวมีปลาดาวเกิด
ปลาดาว มีคนโดนปลาดาวค่ะ
เอา
ไหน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 เอาอะไรปลาอยู่ไหนนี่ไหน
ปลาเหรอ
ใช่ปลาให้โดนเชือกอ่ะ
เชือกอยู่ไหนแล้วเนี่ยโอ้เฮีย โอ้
ตัวอะไรตัวอะไรวะ
โอ้
เยี่ย
อ้าว ระเบิดไฟหาเลยค่ะ
โอ้เธอฟ้า
ท่าตายเยี่ยม เอ้า
หาตายหมู่เหรอ
จบเกมเหรอ โอ้โห
ตายหมดเลย ทั้งกอง
เป็นไงล่ะคะถาปณี
อ้าว
อดดูคลิปเลย
ตายตายแบบว่ายกที่